สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการติดตั้งนะครับ เครื่องกรองน้ำ espring นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ โดยการติดตั้งของเราเนี่ยก็มีด้วยกันสองรูปแบบนะครับ ก็คือสามารถยึดกับฝาผนังนะครับ หรือว่าวางตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับผม ก็อุปกรณ์ก็จะมีเครื่องกรองน้ำนะครับ ที่ประกอบไปด้วยท่อท่อน้ำแล้วก็หัวเบี่ยงนะครับ โดยที่จะมีข้อต่อที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือเราต้องหมุนหมุนข้อต่อของก๊อกออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งหัวเรียบร้อยแล้ว เราก็นำชุดของหัวต่อของเครื่องกรองน้ำมาติดตั้งนะครับ ติดตั้งห้องเก่าๆโดยที่มันจะมีแหวนล็อกนะครับตรงนี้ แล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็ทำการแหวนหมุนแหวนมาล็อกนะครับ แล้วก็ทดสอบทดสอบโดยการเปิดน้ำนะครับ ก็ตรวจเช็คว่ามีรอยรั่วอะไรไหมนะครับ หัวข้อเบี่ยงมีด้วยกันสามระดับนะครับ แบบ แบบน้ำธรรมดานะครับ แบบล้างผักนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ นะครับพอเราเสียบปลั๊กนะครับ ตัวเครื่องกรองน้ำก็จะมีสัญญาณนะครับ อายุการไส้อายุไส้กรองการทำงานนะครับ แล้วพอเวลาเราทำการกรองนะครับ หมุนไปด้านการกรองนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังเข้าสู่ตัวเครื่องนะครับ จะมีแสดงลูกหยดน้ำนะครับ ตอนนี้คือน้ำกำลังผ่านการกรองนะครับ โดย espring เนี่ยก็จะมีไส้กรองด้วยกัน ไส้กรองคาร์บอนกัมมันนะครับ ไส้ไส้กรองหยาบนะครับ แล้วก็มีหลอด ยู วี ในการฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผ่านการกรองมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค อันนี้ก็ถือว่าใช้งานใช้งานได้แล้ว โอเค ขอบคุณครับ
สปริง เป็นเครื่องทำน้ำแร่ ลิตรละบาทห้าสิบ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและคนในครอบครัวเรา ฝากไว้นะครับ